องค์นี้ผมมองว่าค่อนข้างจะแปลกนิดหนึ่งเนาะ คือ ลักษณะของการเปียกเงินก็ไม่ชัดเจนเนาะ โลหะก็ ออกแนวเก่าๆหน่อยเนาะ ไม่แน่ใจว่ามาด้วยกันหรือเปล่านะ แต่ส่วนใหญ่เก็บไว้ด้วยกันอย่างนี้ก็คือจะมาด้วยกันนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือว่า อ๋อ นี่ฮะ มีฮะ เห็นแล้ว แวบๆไหม เนื้อเงินที่สะท้อนอยู่เนี่ย ก็คือเรื่องของการจัดเก็บสถานที่เนาะ แล้วก็เนื้อโลหะที่เขาใช้ทำเนาะอาจจะต่างกันทำให้แบบ เนี่ย ความเก่าหรืออะไรที่เราเห็นก็จะออกแตกต่างกันไปนะ อาจจะมาจากสถานที่หรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจนะ การจัดเก็บ คือมันมีความไม่เหมือนกันครับ แต่พิมพ์ก็คือโอเคครับ เป็นพิมพ์นิยม พิมพ์นี้มี เท่าที่ดูคือด้านล่างจะน่าจะเป็น ถ้าจะเป็นเปียกเงินก็ด้านล่างนะ แต่ คราบดำๆนะผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ อาจจะเป็น รักน้ำเกลี้ยงหรือเปล่า หรือคราบที่เกิดจาก การเผาไหม้นะ อย่างในมุมมองของผมนะ พระกรุเจดีย์เนาะ ที่ได้มาเนี่ย คือตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นะว่าจริงๆแล้ว การสร้างเนี่ยสร้างพร้อมกันทั้งหมดหรือเปล่า เพราะผมเห็นมี หลายหลายลักษณะเนื้อเนาะ แล้วก็ลักษณะผิวเนาะ อาจจะเป็นไปได้ที่ ทำมาตั้งหลายยุคเนาะ แล้วก็มาสะสมแล้วก็มาเก็บไว้ในครั้งนี้ทีเดียวอะไรเงี้ย หลายยุคความหมายคือว่าก่อน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ที่เข้าใจกันว่าเป็นการบรรจุกุนะครับ อาจจะไม่ได้ทำปีนั้นซะทีเดียวอะไรเงี้ย อาจจะทำปีอื่นด้วยก่อนหน้านั้นนะ แล้วก็มาบรรจุไว้ในครั้งนั้นทีเดียว ก็เป็นไปได้ครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็ค่อยมาศึกษากันต่อ ในอนาคตนะ องค์นี้ก็ดูเก่าดีครับผม ครับประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ